สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคอนเทนต์ดีๆนะคะ ที่จะเสิร์ฟให้คุณอยู่เป็นประจำนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คงต้องสวัสดีก่อนเลยค่ะนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่อง Darty สี่ห้าหนึ่งเก้า Channel นะคะ ก็นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้กันมาตลอดไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดแชร์ รวมถึงในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์นะคะ กับช่องโดยการที่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็พูดคุยให้กำลังใจกันในทุกๆช่องทางเลย หรือว่าในทุกๆโพสต์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับ topic ในวันนี้นะคะ เป็นคลิป random นะคะ เป็นคลิป random เนาะ random นะคะ ใครที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้นะคะ ในวิดีโอนี้เป็น random นะคะ ก็อาจารย์พยากรณ์แบบ general reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดผู้หนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะ โดยเฉพาะคลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ถ้าเกิดท่านใดผ่านมาพบเห็นคลิปนี้พอดีนะคะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะฟังให้คุณฟังต่อได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าดวงอันนี้ไม่น่าจะใช่ดวงฉันแน่นอนกดเลื่อนผ่านได้เลยนะจ๊ะ แต่กดเลื่อนผ่าน แต่ก่อนที่จะกดเลื่อนผ่านขอกำลังใจนิดนึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ ให้แม่หมอสักหนึ่งไลค์นะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะอ่ะนะคะ ใน random นะคะ คลิป random นี้นะคะ ก็คืออืมสิ่งดีๆอะไรนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านมาเจอคลิปนี้ตอนไหนเวลาไหนช่วงเวลาใดนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะนะคะ เป็นคลิป random นะนะคะ สิ่งดีๆอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ มาดูกันนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือการแบกรับอะไรหลายๆอย่างเนาะ พลังงานของคุณตอนนี้เดี๋ยว อาจารย์ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณเนี่ยในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรคะ มีในเรื่องของการที่นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองนะคะ สิ่งดีๆของคุณเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะพลังงานของคุณในช่วงนี้เนี่ยนะคะ มีเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การขอพรต่อองค์พระองค์เทพนะคะ หรือตามศาสนาของคุณเลยนะคะ ท่านรับรู้แล้วนะ แล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านก็มองเห็นแล้วก็เล็งเห็นนะกับสิ่งที่คุณเนี่ยทำมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่คุณแบกรับ ที่คุณพยายามตั้งใจแล้วคุณก็สู้โดยที่ไม่ท้อเลยเนี่ยนะคะ อา อาจจะท้อบ้างแต่คุณไม่ถอยอะ แต่ก็มีความรู้สึกแบบที่ผ่านๆมามันอาจจะหนักมันอาจจะเหนื่อยเนาะกับความพยายามของคุณนะคะ กับความพยายามของคุณเองเนี่ยนะคะ แม่หมอคงต้องบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นแล้วเนาะนะคะ แล้วก็ อ่า ท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะให้พรคุณกับความพยายามของคุณนะคะ ที่คุณน่ะสู้ไม่ถอยเลย หรือว่าอาจจะถอยแต่ว่าเขาไม่เคยท้อ อย่างที่บอกไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูอีกสักหนึ่งใบ โอ้โห ทำไมมันดีมันเลิศมันประเสริฐสีขนาดนี้คะ นะคะ ขอกระดิ่งนิดนึง นะคะ ขอกระดิ่งนิดนึง โอ้โห สวยงามมากๆจากหน้าไพ่นะคะเนาะ บอกเลยว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะมีในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยนะคะ กำลังที่จะได้รับนะคะ การ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ ให้พรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเนาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในชีวิตของคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ย ถ้าจะยิ่งทำให้มันเกิดประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็คงต้องบอกว่าให้คุณเนี่ยหมั่นสร้างทานบารมีนะคะ หมั่นสร้างทานบารมี อย่าได้ขาด การสวดมนต์นั่งสมาธิ การทำบุญให้ทานโดยเฉพาะการทำบุญกับพระอริยะนะคะ นี่พระอริยะนะคะ หรือพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ แล้วก็การทำกุศลต่างๆอยู่เป็นประจำนะคะ อันนี้ค่ะจะช่วยนะคะทำให้ในเรื่องของพลังอำนาจแห่งบุญกุศลต่างๆนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ ก็จะหยิบยื่นบุญนั้นๆนะคะมาให้มาให้กับพวกคุณได้ง่ายมากนะคะ เหมือนกับชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะเป็นชีวิตที่บางคนเนี่ยนะคะ มันจะมีในเรื่องของในชีวิตเนี่ยหนักหนาสาหัสสากรรจ์มาเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะไปเจออะไรมาก็แล้วแต่การที่คุณเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน การเงินนะคะ หรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณพยายามสู้มาจนถึงที่สุด บางทีมันเหนื่อยมาก แต่คุณก็พยายามจนที่เรียกว่าไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา นะคะ พยายามแล้วก็การที่คุณเองเนี่ยนะคะ หมั่นทำในเรื่องของบุญกุศลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ขึ้นมาณไพ่ของอาจารย์ตอนนี้เนี่ย จากที่อาจารย์มองเห็นเนี่ยนะคะ เป็นท่านพญายมราชแล้วก็ท่านท้าวเวสสุวรรณ นะคะ พญายมราชแล้วก็ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะนะคะ แล้วก็พระเกจิต่างๆนะคะ ขึ้นมาเกี่ยวกับสมเด็จพระจันโตนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ หรือหลวงปู่บุญทรง นะคะ เกี่ยวกับพระสายเกจิทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ อืม นะคะ ท่านกำลังอำนวยชัยให้พรคุณหรือ หรือบางท่านนะคะ ต้องขออภัยนะวันนี้เนี่ย <laughs> รู้สึกว่าแม่หมอต้องเติมคาเฟอีนสักนิดนึงแล้วนะคะนะ อืม มากันเช้าๆนะคะ วันนี้ก็มาเสิร์ฟนะคะ ตอนที่ทำคอนเทนต์อยู่นี่ก็เช้าอยู่เหมือนกันนะคะ อ่า มาต่อกันเลยนะคะ สิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ ก็คือเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ นะ หรือคุณกำลังจะไปพบกับสิ่งที่ดีๆ อาจจะมีในเรื่องของการจบยุตินะคะ กับสิ่งเก่าสิ่งเดิมนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการจบยุติกับสิ่งเก่าสิ่งเดิม แล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตาในดวงชะตาชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ แล้ววันที่แม่หมอพยากรณ์อยู่นี้ก็คือวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ ก็คือเป็นวันที่ดาวมฤตยูย้าย แต่ทีเนี้ยคลิปเนี้ยนะคะจะไปขึ้นที่ใครนะคะ หรือว่ามันจะไปขึ้นที่ฟีดของท่านใดในเวลาไหนก็ขอให้คำพยากรณ์นี้เนี่ยนะคะ มีผลแม่นนะคะ เพราะว่าเป็นพยากรณ์เป็นคำพยากรณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอให้แม่น ขอให้แม่นยำนะคะ ขอให้พวกคุณเนี่ยนะคะ พิมพ์นะคะ พิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์อาจารย์นะคะว่าขอรับคำทำนายแล้วขอให้เป็นจริงสาธุนะคะ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ของอาจารย์ขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะ ขึ้นมาดีมากๆเลยเนาะ สิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ยนะคะ มันก็คือนะคะ การได้รับพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ทั้งองค์เทพแล้วก็ครูบาอาจารย์หรือเกจินะคะ ทางสายของพระนะคะ พระปฏิบัติพระสงฆ์พระอริยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ท่านกำลังจะได้รับพรนะคะ แนะนำนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นด้วยเนี่ยนะคะ แม่หมอแนะนำนะคะ มีโอกาสก็ให้ร่วมทำบุญลงศพบ้างนะคะ ร่วมทำบุญลงศพบ้างเนาะ แล้วก็คุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาแน่นอนนะคะ ขอให้คำพยากรณ์นี้พลังงานดีๆแบบนี้นะคะ จงมาเกิดขึ้นจริงนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ก็สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นคุณอาจจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะอืมนะคะ กับการที่คุณเนี่ยลุยงานหนักมามากๆเลยนะคะ บางท่านเนี่ยลุยงานหนักมานะคะ ครึ่งปี สามเดือน สองเดือน อะไรก็แล้วแต่ฉันเหนื่อยมาตลอดเลย ถึงช่วงเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการที่ได้ไปรีแลกซ์นะคะ ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจเนาะ ไปเอ่อกลับคืนสู่ธรรมชาติบ้าง ไปพักผ่อน ไปภูเขา ไปทะเล ไปน้ำตกนะคะ หรือไปอะไรที่มันทำให้คุณสบายใจขึ้นเนี่ยนะคะ แล้วก็ ในเมื่อว่าหัวข้อ topic ในวันนี้มันเป็นคลิป random ที่ชื่อว่าสิ่งดีๆอะไรนะคะ ที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม่หมอก็ต้องอ่านในสไตล์ที่เป็นบวกอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เผอิญว่าภาพหน้าไพ่เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นบวกเช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นมาเป็นบวกเหมือนกันนะคะ ก็คือเอ่อคุณเนี่ย จะมีในเรื่องของการที่ว่าเหมือนกับจะได้พักนะคะ หรือเอ่อสิ่งดีๆของคุณเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะคะ กาลเวลาจะช่วยเยียวยานะคะ ในเรื่องของการที่แบบคุณเนี่ยต่อสู้อะไรมาก็เยอะแยะมากมาย เห็นไหมคะ ต่อสู้อะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตเนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆ สิ่งดีๆตรงนี้เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยนะคะกำลังที่จะได้รับในเรื่องของการที่แบบเออได้เวลาไปพักผ่อนบ้างเนาะนะคะ เหมือนกับแบบหยุดพักเนาะเติมไปเติม energy ไปเติม power ไปเติมพลังกาย ไปเติมพลังใจ ให้กับตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวนั่นเองนะคะเนาะอ่ะขอไพ่บวกๆอีกสักหนึ่งใบนะคะ นี่ไงไพ่ฤาษีขึ้นเลยโอ้โหนะคะ เป๊ะปังมากๆเลย เป๊ะปังมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปแรนดอมคลิปนี้เนี่ยนะคะ ขึ้นมาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ขึ้นมาถึงสามใบกันเลยทีเดียว ขึ้นมาถึงสามใบกันเลย ถ้าเกิดว่าท่านใดมีโอกาสนะคะ ไปไหว้พระขอพรนะคะ กับสถานที่ที่อยู่บนเนินเขานะคะ หรือสถานที่ที่จะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไป อันนี้เป็นพลังงานที่ดีมากๆที่จะส่งผลว่านะคะ ให้คุณน่ะไปขอพรท่านนะคะ หรือว่าท่านเองก็พร้อมนะ ที่จะให้พรดีๆเอ่อให้คุณกลับมานั่นเองนะคะ ไพ่ The Hermit เกิดขึ้นนะคะ ไพ่ฤาษีเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่คุณเนี่ยจะมีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพเทวดา ไม่ว่าจะเป็นปู่ฤาษีนะคะ หรือเป็นสายพระปฏิบัตินะคะ หรือจะเป็นองค์เทพนะคะ ที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะว่าองค์ไหนบ้างที่เป็นพลังงานที่ขึ้นมาที่หน้าไพ่ในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ พิมพ์รับคำพยากรณ์ได้เลยนะคะว่ารับคำทำนาย รับคำพยากรณ์ค่ะ ขอให้เป็นจริงนะคะ เพราะว่าคุณกำลังจะได้รับพรดีๆนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเอ่อเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะต้องได้พักกายพักใจสักนิดหนึ่งเนาะ เพื่อได้เรียนรู้เอ่อบางอย่างในชีวิตที่ผ่านๆมา เหมือนกับแบบว่าสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ย มันคือเส้นสมองของคุณเองที่คุณกำลังพิจารณารู้นะคะว่าโอเค ต่อไปเนี้ยฉันจะคิดแบบเนี้ย ฉันจะเริ่มปฏิบัติ ฉันจะเริ่มทำอะไรแบบเนี้ย มันจะได้ดีขึ้น แล้วมีความรู้สึกมันเบากายเบาใจ เกิดขึ้นมีพลังในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆนะคะ และนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้บูชานะคะ วัตถุมงคล หรือเครื่องรางของขลังใดๆก็แล้วแต่ในช่วงนี้เข้ามาไว้ติดเนื้อติดตัวติดบ้านกันแน่นอนเลยหรือเปล่าคะนะคะ ดูสิคะก็คือไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้คำพยากรณ์คำทำนายนี้ พลังงานในคลิปนี้นะคะ จงเกิดขึ้นจริงกับทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังแล้วก็ทุกท่านที่ได้พิมพ์คอมเมนต์นะคะ มาที่ใต้โพสต์นี้นะคะว่ารับคำทำนายและขอให้เป็นจริงตามนั้นจริงๆนะคะ เนื่องจากเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ที่แม่หมอจะมาเสิร์ฟให้คุณอยู่เป็นประจำเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ